สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ครับ มีดใบข้าวนะครับ มีดใบข้าวครับ ทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับสันหนาห้ามิลนะครับ ยาวเก้านิ้วเรียวปลายนะครับ กว้าง หนึ่งจุดห้า ครับหนึ่งนิ้วครึ่ง ด้ามยาวเจ็ดนิ้วนะครับด้ามจะ ลายนี้นะครับเรากลึงลายนะครับ ครับตูดจะบานครับ แหลมครับแหลมคมครับ สันหนาห้ามิลนะครับเรียวขึ้น ยาวเก้านิ้วนะครับ ตัวเลขสวย มีฝัก ที่ทำจากท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งอันนะครับ มีเจาะรูให้สามรู เจาะรูให้สองรูครับ ท่านไหนสนใจโทรมาได้เลยนะครับเรามีสินค้าพร้อมส่งครับ เหล็กทำจากตลับลูกปืนนะครับแข็ง คมครับ คมจะประมาณนี้นะครับ ครับ พกพาไปไล่ไปสวนเดินป่านะครับท่องเที่ยวเดินป่านะครับ แหลมเปียบเลยนะครับ เหล็กทำจากตลับลูกปืนนะครับ ปอกจะเป็นปอกสแตนเลสนะครับไม่ขึ้นสนิมครับยาวหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับเรามีสินค้าพร้อมส่งนะครับ ครับ ครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับขอให้ ทุกท่านแสดง ความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ ผม ครับ ขอบคุณครับ